หลังจากที่เราสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ตรงหน้าโปรไฟล์ TikTok ของเรานะครับ มันจะมีตะกร้าสินค้าเพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับใครที่ตะกร้าสินค้ายังไม่ขึ้นนะครับ ให้กด refresh หนึ่งครั้ง แล้วตะกร้าสินค้าจะเพิ่มขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ ต่อไปเราจะมาดูกันดีกว่าว่าขั้นตอนในการเพิ่มสินค้าจากร้านค้าเข้ามายังตะกร้าสินค้าของเราเพื่อเราจะทำการโปรโมทสินค้านั้นๆเนี่ย มีขั้นตอนยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้เรากดที่ตะกร้าสินค้าหรือว่าที่มันเป็นรูปถุงสินค้าตรงหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ ด้านบนนะครับจะมีแถบด้านบนสีเทา เขียนว่า TikTok Shop ให้เรากดเข้าไปครับ จะเชื่อมโยงมาที่ TikTok Shop นะครับ ให้เราเลือกไปที่เครื่องมือนะครับ และกดที่ตลาดสินค้า ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะเลือกสินค้าที่เราจะทำการโปรโมทให้ร้านค้านั้นๆได้เลยนะครับ อย่างตรงนี้ของผมเองแนะนำให้เป็นหนังสือครูหวานนะครับ เพราะว่าได้รับค่าคอมมิชชั่นค่อนข้างดี แล้วก็ขายออกตลอดเลยนะครับ หลังจากเลือกแล้วเนี่ยตัวหน้าแรกนะครับ จะแสดงร้านค้าของคนที่เราจะทำการโปรโมทให้เนาะสามตัวที่ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นสินค้าที่ขายดีของร้านค้าแต่ละร้านเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราจะเข้าไปดูสินค้าเพิ่มเติมให้กดที่ดูร้านค้าครับ ด้านในนะครับจะมีสินค้ามากมายให้เราเลือกเลยเนาะว่าเราอยากจะโปรโมทสินค้าไหนบ้าง กลับมาที่การเพิ่มสินค้าเข้าไปยังตะกร้ากันดีกว่านะครับ ซึ่งถ้าเราต้องการที่จะเพิ่มสินค้าเข้าไปยังตะกร้าสินค้าของเราเนี่ยให้กดที่เพิ่มนะครับ หลังจากที่กดเพิ่มไปแล้วเนี่ยจากสีแดงเมื่อกี้ หรือว่าสีชมพูเมื่อกี้นะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีเทาแล้วเปลี่ยนจากเพิ่มเป็นเพิ่มแล้วนะครับ ในส่วนของท่านใดนะครับที่ต้องการที่จะดูว่าร้านค้า หรือว่าสินค้าที่เราขายไปเนี่ยเราจะได้รับคอมมิชชั่นเท่าไหร่หรือว่าค่านายหน้าเท่าไหร่นะครับ เห็นตัวหนังสือสีแดงไหมครับที่เขียนว่ารับ สองร้อยยี่สิบเอ็ด บาท อันนี้คือค่าคอมมิชชั่นที่ทาง TikTok คำนวณให้แล้วว่าถ้าเราขายสินค้าตัวนั้นได้แล้วเนี่ยเราจะได้รับเงินเท่าไหร่นะครับ อย่างของครูหวานเนี่ยภายในเดือนมิถุนายนนี้นะครับจะได้รับค่าคอมมิชชั่นสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับโอเคครับ หลังจากที่เราเพิ่มสินค้าไปยังตะกร้าสินค้าของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถติดตะกร้าบนคลิปวิดีโอที่เราจะทำการโปรโมทได้ยังไงนะครับ ไปดูกันเลย